แฮชแท็กรักโลกแล้วต้องรักอะไร รักเราสิ รักเราเราก็ต้องรักหมาของเราด้วยนะ Love me love my dog <laughs> Good afternoon ค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh กับจันจี วันนี้นะคะจันจีพาทุกคนมาเช็คอินที่คาเฟ่เปิดใหม่เป็น Pet Friendly ค่ะ ชื่อว่า Early Cafe ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสัมมกรนะคะ รามคำแหง 110 นั่นเองนะคะ นอกจากที่นี่จะเป็น Pet Friendly ค่ะ เขายังเป็น Eco Friendly อีกด้วยนะคะ เพราะว่าของใช้ต่างๆ รวมถึงผนังของเขาเป็นของรีไซเคิลค่ะ เฮ้ยมันดีมันดีต่อใจมันเหมาะกับคนน่ารักอย่างจันจีเพราะฉะนั้นเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
แฮชแท็กรักโลกแล้วรักอะไรอีก รักบัตรด้วยนะคะ
เฮ้ยร้านสวยมากเลย น่ารักมากๆแหละน่ารักมากและนี่ก็คือเจ้าของนะคะ คุณกิฟต์นั่นเอง สวัสดีค่ะ ที่นี่เป็น Pet Friendly คือ Pet Friendly มันก็แต่ว่าที่นี่เป็น Eco Friendly ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะทำไมเราถึงทำคอนเซ็ปต์ว่าเป็น Pet Friendly บวก Eco Friendly ด้วยอะคะ
จริงๆก็คือกิฟกับพี่เคชอบเรื่องขยะกันอยู่แล้ว อยากเอาขยะมาทำร้าน
ก็คือชอบเรื่องการเอาขยะมารีไซเคิลต่างๆ
ใช่ก็คือเอามา upcycling เอามาแบบใส่ดีไซน์ใหม่ให้เห็นว่ามันใช้งานได้จริง
จริงๆเราทุกอย่าง
สวยด้วย
สวยด้วยแล้วเราคือจริงๆอ่ะการเอาทุกอย่างมารีไซเคิลนี่มันต้องแพงมากแน่ๆใช่ไหมมันไม่ใช่ถูกๆนะคะ การเอาขยะต่างๆมารีไซเคิลถ้าคุณได้เห็น detail ต่างๆ ตรงผนังก็จะเห็นแบบยี่ห้อต่าง
ใช่คืออย่างผนังเนี่ยเป็นกล่องนมค่ะ
ๆอ๋อกล่องนม
แบบว่าแบรนด์ต่างๆ ก็คือเป็นแบบ100%เลยค่ะผนังเป็นกล่องนม100%
ข้างหน้านี่ก็จะเป็นขวด
ใช่ facade ทำมาจากขวดเบียร์ค่ะ ก็คือมีแบบตัวขวดเบียร์เนี่ยช่วยกรองแสงระดับหนึ่งก็เป็นดีไซน์ด้วยแล้วก็เอาขยะขวดเบียร์ที่แบบไม่ใช้แล้วมากลับมาใช้งาน
ค่ะ
อย่างตัวเนี้ย top ตัวเนี้ย terrazzo ก็เป็นขวดเบียร์กับขวด M100 ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งปกติอ่ะเขาจะใช้
สวยมาก
ใช่ใช่อันนี้เราก็แซมขวดเบียร์กับขวด M100 เข้าไปเนี่ยเป็น die cut เป็นจานรองแก้วเลย
โอ้ ทุกอย่างคือไม่ใช่รีไซเคิลแบบจะเอาสีอะไรมารีไซเคิลก็ได้นะ ต้องเลือกสีด้วยนะคะ ไม่ใช่เอาขวดฟ้าแดงเขียวมารวมกัน
วาไรตี้ม ใช่
นี่ก็คือเลือกสีมาด้วยเพิ่มความเก๋กุบนอกจากนี้จะเป็นแบบว่าเป็น eco friendly แล้วยังเป็น
ค่ะ
pet friendly ด้วยเพราะอะไร
ใช
เพราะ
่
เจ้าอ้วนนี่หรือเปล่า
ใช
เจ้าตูดหัวใจนี่หรือเปล่าเรามีเขาก่อนมีร้านนี้ไหมคะ
่ ใช่เพราะจริงๆแล้ว ใช่ค่ะก็เลี้ยงหมาอยู่แล้วแล้วก็มีเพื่อนๆเลี้ยงหมาเยอะแล้วก็เหมือนเราไปไหนเราก็อยากให้เขาไปด้วย
อืม อ่า
อยากให้เขาเข้ามานั่งข้างในกับเราได้ด้วยอะไรเงี้ยคือที่ร้านนี้ก็คือน้องหมานั่งกับเราได้หมดเลยค่ะ
อ่า welcome จะนั่งตรงไหนก็ได้
บางตัวก็คือเข้ามาในแคชเชียร์เลยได้เลย
ได้เลยที่นี่นะคะยังจะมีพวกเครื่องดื่มต่างๆ รวมถึงขนมเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ไปดูตรงโซนเสื้อผ้าดีกว่าเดินเดินเดินดีกว่า
ได้ค่ะ
นี่จะมีของ souvenir ขายด้วยนะคะ แต่ละอย่างก็เป็น Eco Friendly Pet Friendly สุดๆ ไปเลยนะคะ ส่วนมุมเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองเนอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เป็นของเจ้าของร้านเองแล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ๋อสามารถเอามาขายได
ใช้่
นอกจากนี้ยังมี snack ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมีขนมด้วยแล้วก็
อ่า
มีของเล่นน้องหมาค่ะแล้วก็นอกจากของพวกนี้ก็จะมีเรื่องstation
อ่ะ
refill น้ำยาต่างๆที่ใช้ในบ้านซึ่งของมาดีลักอันเนี้ยคือทำจากธรรมชาติ100%เลย
อืม โอ้ ค่ะ
มันคือเป็นแบรนด์ที่เขาทำน้ำยาพวกนี้อยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ละตัวก็คือจะทำจากวัสดุธรรมชาติแบบ100%แต่ว่าไม่เหมือนกันเลย
คือเราก็จะเอาขวดของเรามาใส่หรือว่า
ใช่
มี laundry ด้วยนะ น้ำยาซักผ้า ล้างมือ
ล้างห้องน้ำค่ะ Surface
ล้างห้องน้ำก็มีนะคะ Surface Cleaner ก็ ทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆล้างจานก็มีนะคะ
ใช่
มาเอาขวดมาเติมได
ใช่เป็นขวดอะไรก็ได้
้ คือข้างในเดินเข้ามาข้างในคือเขาก็แบบที่จับเป็นขวดนะเธอมันน่ารักอ่ะ
เป็นขวด
แล้วผนังก็จะปั๊มเป็นรูปขวดด้วยนะคะ จริงๆ ใครที่แบบหาไอเดียเกี่ยวกับ
เล่น
Eco Friendly มาดูที่นี่ก็ได้นะจิ๋วว่าน่ารัก โอเค โอเค แล้วนี่นะคะ คือ Jerhigh Stick นะคะ แบบว่ายอดนิยมเลยรส Milky Chicken Milky เป็นรสไก่นั่นเองนะคะ มีวิตามินสูงนะคะ แล้วก็มีคุณค่าทางสารอาหารทำให้สุนัขแข็งแรงสมวัยแบบนี้เลยค่ะ ทานแล้วสุนัขก็จะ happy มีความสุขค่ะ เอาไหมลูก พร้อมยังหอมมากจริงๆอ่ะ คนก็ชอบ สุนัขก็ชอบอุ้ยไปทั้งแท่งเลย เอาไปเถอะแค่จะขนาดนั้นแล้วก็ พูดถึงเจ้านี่หน่อยดีกว่า ชื่ออะไรนะ
ชื่อแอร์บัสคร
แอร์บัสัทำไมต้องชื่อว่าแอร์บัส
บ เพราะว่าแอร์บัสออกมา
ก้นใหญ่
ตัวแรกในคอกแล้วยาวมากก็คือในขณะที่
อ๋อ เหมือนเครื่องบินแอร์บัส
น้องอ่ะใช่น้องแค่นี้แต่ว่าแอร์บัสมาอย่างนี้เลย
ยาวเลย
ก็คือตัวใหญ่สุดในคอกใช่ค่ะก็เลยแบบ
เออ แล้วทำไมเราถึงเลือกคอกี้ มันเป็นช่วงที่คนเขาฮิตเลี้ยงกันอยู่แล้ว
ไม่จริงๆก่อนจะฮิตเพราะว่าบัส 7 ขวบแล้วใช่
ก่อนฮิตโอ้ 7 ขวบแล้วเหรอครับ
แอร์บัส 7 ขวบแล้วครับพี่ซันจิ ใช
แล้วทำไมเราถึงเลี้ยงคอกี้อะคะทำไมเราถึงเลี้ยงคอ
่ จริงๆชอบแล้วก็พอไปศึกษามาเขาขี้อ้อน
ที่สุด
ที่สุดน่ารักขี้อ้อนค่ะแล้วก็อยู่กับคนง่ายด้วยความที่แบบเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กก็คือบัสจะโดนแกล้งดึงหูอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถแบบ
อืม อืมอืม เขาก็โอเค
โอเคเด็กที่ไหนมาจับดึงหูควักลูกตาได้ไม่กัดไม่หงุดหงิดใช
จริงเหรอเป็นแบบสุนัข่ที่อยู่กับเด็กได้ด้วย
ใช่
แล้วดูคุณกิฟต์อะใช้เวลากับเจ้าแอร์บัสมากๆเลย
มากตอนเด็กๆก็คือเอาไปออฟฟิศด้วย
ต่อ เออ
กระเตงกันไป
ก่อนหน้านี้ทำงานออฟฟิศเหรอคะแล้วพาไปออฟฟิศได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าตอนเขายังเด็กอ่ะมันต้องรีบฝึกตอนนั้น
จริงๆคือมันไม่ใช่อุปสรรคเนอะถ้าเราจะเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งต่อให้เรามีทำงานที่ออฟฟิศเราดันทุลังได้
เราจะต้อง ขออนุญาตเจ้านายนิดนึง
เออ
ว่าขอเอาน้องไปด้วยได้ไหมแต่ดีที่แบบที่ออฟฟิศเขาโอเคอะไรเงี้ย
เพื่อ เขายังเล็กอยู่ด้วยใช่ไหมคะยังไม่ให่ญ่เท่านี้
ใช ใช่
ก็เลยเอาไปฝึกได้จนมาทำร้านคาเฟ่ที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้มาก่อนกี่ปีคะ
ใช่ อุ้ยบัตร7 ขวบร้านเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ3 เดือนเองค่ะ
ร้านเปิด3 เดือนมันเลยเป็นที่มาที่ไปของที่ทำให้เราเปิดร้านที่นี่โดยที่เป็น
ใช่
pet friendly ด้วย
ใช่ค่ะก็คือให้เขาอยู่ได้ทุกที่เลย
แล้วเป็นไงบ้างพอเราพาเขามาที่นี่แล้วลูกค้าให้ผลตอบรับยังไงบ้างมีแฟนคลับไหม
มีแฟนคลับค่ะล่าสุดก็คือลูกค้าต้องโทรมาถามว่าวันนี้แอร์บัสเข้าร้านไหม
โธ
ถ้าไม่เข้าร้านลูกค้าไม่มา
่ จริงเหรอก็คือแล้วแอร์บัสคือเข้าทุกวันไหนบ้าง
เป็นอย่างนั้นไปใช่ ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเข้าพุธพฤหัสค่ะหลักๆทุกวันพุธกับทุกวันพฤหัส
มีวันทำงานเข้ามาทำงานวันพุธพฤหัสนะลูก
ใช่ เข้ามาทำงานคร
เอั
บ
อมาต้อนรับแขกหน่อยถ้าใครอยากจะเจอแอร์บัสก็พุธพฤหัส
แล้วเขาก็ชอบมา ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากเจอแล้วมาวันอื่นโทรมานัดได้ทางเราพามาได้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะอาหารมาเสิร์ฟแล้วมีอะไรบ้าง
ถ้าเกิดเมนู signature เลยนะคะก็จะมีตัวข้าวโพดทอดค่ะข้าวโพดทอดนี่คือขายดีมาก
ข้าวโพดทอด
แล้วก็จะมีเป็นตัวทูน่า grilled cheese ค่ะ
อ่า
ทูน่า grilled cheese ของเราจะแบบมีรสเผ็ดนิดนึงตัดเลี่ยนอร่อย
อร่อย แล้วนี่อะไรคะ
อันนี้เป็น ของหวานค่ะเป็นครัวซองครีมข้าวโพดคือด้วยความที่ที่ร้านนะจะโฟกัสเรื่อง food waste
ให้คุณกิฟต์ฝากร้านดีกว่าค่ะใครที่อยากจะมาทานเครื่องดื่มอร่อยอร่อยอาหารรวมถึงของหวานแล้วก็แวะมาเจอแอร์บัสด้วยมาที่ไหนคะเปิดปิดเวลาไหนบ้าง
ได้ค่ะก็ที่ร้าน Early นะคะก็จะมีเป็น brunch ด้วยเป็น all day brunch นะคะถ้าสโลแกนร้านเลยก็จะเป็น everyday coffee all day brunch คือมาแล้วก็จบครบอะค่ะมีกาแฟให้ทานด้วยมีขนมด้วยมีอาหารด้วยแล้วก็เอาน้องมาด้วยได้นะคะ
สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้
อยู่ที่ ใช่ค่ะอยู่ที่รามคำแหง110ค่ะหมู่บ้านสัมมากรค่ะ
อืม วันนี้ขอบคุณคุณกิฟต์มากเลยค่ะขอบคุณน้องแอร์บัสนะจ๊ะ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แฮชแท็กรักโลกแล้วรักอะไรอีก รักน้องหมากันเยอะๆนะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเพจอะไรเอ่ย
เพจ Pluto Planet The Corgi ค่ะใน Instagram นะคะ
ค่ะ นี่เลยนะคะเพจอินฟลูเอนเซอร์ของเรานะคะ เจ้าพลูโตกับเจ้า
เนโอค่ะ
เนโอ เธอเกี่ยวอะไรด้วย
<laughs>
เธอไม่เกี่ยว เธอสัมภาษณ์เสร็จแล้ว ก็คือในเพจ Instagram ก็ Pluto the Planet
Pluto Planet The Corgi ค่ะ
Pluto Planet the Corgi เฮ้ย
<laughs> ยาวหน่อย
ชื่อยาวอ่ะ ต้องตั้งแบบ Pets from the Moon อะ
<laughs>
แล้วก็ TikTok คนละชื่อกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า
TikTok จะเป็น Corgi Alley ค่ะ
Corgi Alley
ใช่
แล้วมันโด่งดังขึ้นมาได้ไงคะทำให้เขามีแฟนคลับขึ้นมาจากอะไรอะคะ
จากคลิปหนึ่งค่ะจะเป็นน้องเนโอกับน้องอีก2ตัววิ่งคาบของเล่นยาวๆพร้อมกัน3ตัวค่ะ
อยู่ใน TikTok เหรอคะ
ใน IG ค่ะ
IG เหรอเขาขว้างของไปแล้วแบบว่า ทุกตัวก็แย่งกันมา แล้วก็ข้ามมาพร้อมกัน
ใช่
3 ตัว
พร้อมกัน 3ตัวค่ะ
ตัวแรกที่ทำให้เราเป็นคอกี้งอกคือตัวไหนคะ
ก็เป็นพลูโตเลยค่ะใช
พลูโต พลูโต่กี่ขวบแล้ว
พลูโตตอนนี้5ขวบแล้วค่ะ
5 ขวบแต่ตอนนี้มีคอกี้เยอะขนาดนี้ <laughs> งอกจริงๆ อะไรทำให้เราหลงรักคอกี้ขนาดนี้อะคะ
ความน่ารักและความขี้อ้อนของเขาค่ะแล้วพอเวลาเราเลื่อนเห็นรูปเขาบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ เหมือนโดนตกอะค่ะ
เออ
ความขาสั้นแล้วก็ตูดดุกดิกของเขาค่ะ
นิสัยหน้าตารูปร่างของเขาแล้วมันมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าคอกี้มันคือ ถูกจริตเราที่สุด
แต่ละตัวที่เลี้ยงมา8ตัวค่ะลักษณะนิสัยเขาเนี่ยจะแตกต่างกันเลยทำให้เราแบบอยากรู้ว่าถ้าตัวต่อไปเราเอามาเลี้ยงเนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวที่เรามีอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเป็นไงคะแตกต่าง
แตกต่างค่ะแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยค่ะ
โดยสิ้นเชิง เกิดอะไรขึ้นเราไปได้พลูโตจากที่ไหนอะคะตัวแรกเนี่ย
วันนั้นไปเดินงานหมาค่ะที่เมืองทองแล้วก็คือ
นี่ไง
ก็เดินผ่านก็เห็นเขานั่งแบบจ้องหน้าเลยจ้องหน้าแฟนไว้ค่ะ
เจ้าพลูโตเนี่ยก็มองหน้าไม่ยอมไปไหนเลย
สู้สายตามาก
ใช่สู้สุด
สู้
<laughs>
ใช่สู้
สุด
สู้
สุดทางมาก
ๆแล้วเราก็เลยหยิบกระเป๋าตังค์
โอนเงินอย่างไวเลยครับ
โอนเงินเลยตัวนี้เท่าไหร่คะซื้อที่เมืองทองเนี่ย
เหนียวเหนียว ตอนนั้น
ประมาณ
55,000ไหม
ใช่ค่ะตัวอยู่
น่าจะ 55,000 ครับ
โอ้เอาราคา
ที่ประมาณ 50,000
ก็ไม่ถูกเนี่ยจ้า
<laughs> พลูโตเป็นหมาที่สามารถเข้ากับใครก็ได้เลยค่ะคือใครจูงไปพาไปนอนบ้านนี่ไปหมดเลย
หน้าตาแบบอุ
จริงๆมองหน้าไม่หยุดเลย
้ยจะสิงแล้วลูกแล้วมีนิสัยอะไรที่แบบว่าวีรกรรมเด็ดๆที่ทำให้เราแบบเสียงสองขึ้นมาทันทีเลยอะยังไง
สะกดจิต
ส่วนมากจะคุยแบบเหนียวเหนียวมากกว่านะ
ยังไง ยังไงยังไงไหนคุณ เร็วเร็วสมมุติไม่มีใครอยู่
สมมติว่าก็แบบผมชอบพูดว่าเหนียวเหนียวของพ่อพ่อเนี่ยเหนียวเหนียว
ใช่
ใช่
ไอ้นะเหนียวเงี้ยวขุงพวกโพนเนี่ยตัวแรกคือพลูโตคือง่วงมาตัวแรกตัวที่สองคือใคร
ชื่อกาโวค่ะใช่
แล้วตัวที่สองนี่เอามาจากไหน
ตัวที่สองกาโวมาจากจีนค่ะ import มาจากจีน
ผู้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ค่ะ
เป็นหนุ่มจีนตาตีตาจีจริง
ตา จีจริงค่ะ
ว้าวแล้วทำไมตัวที่สองเราถึงเอามาจากจีนนะคะ
ทางนี้เขา
อีกแล้วคุณบอส
มาแล้ว
คุณบอสหาตังค์มาซื้อหมาใช่ไหมเนี่ยคุณบอสทำงานอะไรเราถึงว่าโอ้โห
ตอนนั้นเป็นสจวตครับ
เป็นสจวต อ่ะตัวที่สามอะค่ะ
ตัวที่สามเป็น
ไลโน
ไดโนมาจากไหน
ไลโนเป็นจากพี่ที่รู้จักกันที่
โอเค อยู่ในประเทศไทย เป็นหมาไทยใจดี นิสัย
ไลโนจะค่อนข้างดุค่ะ
เกรี้ยวกราด
อ๋อเป็นหมาดุ
ใช่เป็นหมาเกรี้ยวกราดแต่เขาจะขี้อ้อนกับคนมากค่ะ แต่ถ้าหมาด้วยกันเขาจะไม่ค่อย
ไม่ love หมาด้วยกัน
ไม่ค่อย love
แต่รักคนด้วยกัน
รักคนเหมือนกันค่ะ
ตัวที่สี่ล่ะ
ตัวที่สี่ชื่อแพนเตอร์ค่ะ
แพนเตอร์
เป็นลูกของพลูโตกับกาโว
อ้าวมีลูกเหรอ
ใช่หนูมีลูกค่ะ
ไปเสียตัวให้กาโวมา
เสียตัวให้
ไปแอบเจอกันนัดเจอกัน
แอบเจอกัน
อ๋อคือเราไม่รู้
เราไม่ได้ตั้งใจ
ติด
ไม่รู้แล้วก็
ปุบปับรับโชคแล้วออกมากี่ตัว
ใช่มา คอกนั้น
7 ตัว
7 ตัว
แล้วหายไปไหนหมดแต่
แบ่งหาบ้านให้น้องไป
ถ้าเราจะเลี้ยงเยอะขนาดนี้มันไม่เลี้ยงให้หมด
ตอนนั้นไม่ตั้งใจจะเยอะขนาดนี้ตอนนั้น งอกมาเรื่อย
ก็เนี่ยมันก็พอๆกันแล้วอ่ะก็คือทำไมก็ไม่เกี่ยวกันก็ไม่เข้าใจแล้วก็ฟาโร
ฟาโรเป็นตัวที่
ตัวที่ห้า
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 หนุ่มรัสเซียค่ะ
หนุ่มรัสเซีย
รัสเซียขนยาว ตัวนี้เขาจะดังใน TikTok ค่ะ ฟาโรตัวตึง
ทำไมอ่ะ
เขาดื้อมากค่ะ
ดื้อสุดครับ
อ่ะตัวที่หก
โมโจครับโมโจ
ชื่อโมโจ
โมโจโมโจโมโจ
เป็นตัวเมีย
สาวรัสเซีย
สาวรัสเซียอีกแล้ว
ใช่
โมโจเป็นสาวรัสเซีย
ใช่ค่ะ
ต่อ
แล้วก็มาเจ้าเนโอแหละ
นี่ค่ะ
เนโอ
หนุ่มรัสเซีย
แล้วทำไมเราถึงพาเขาออกมาด้วยคะ
เขาค่อนข้างเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่
อยู่บ้านจะขี้โวยวายครับ
ใช่ค่ะที่
บ่นเนี้ยเหรอ
ขี้บ่นแบบสมมติว่าถึงเวลากินข้าวก็จะแบบของเขาแบบโวยวายว่าแบบ ให้เขาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพ่อต้องพูดไง
เหนียวเหนียวของป้อน
เหนียวของพ่อ เงี้ยเหรอ อายต่อจากเนียวเหรอคะ
ก็ตัวสุดท้ายจะเป็นน้องพาโบค่ะน้องเล็กจะมีหาง
เนี่ยครับตัวนี้ ตัวมี
หางยาวทำไมเขาหาง
เหมือนหมาจิ้งจอก
หางพวงขนาดนี้เอามาจากไหนคะ
ก็รัสเซีย
รัสเซียเหมือนกันค่ะสาวรัสเซีย
ตัวสุดท้ายจบแชมป์ไทยเรียบร้อยแล้ว
ไทยเรียบร้อย
แชมป์
เป็นแชมป์ไทย
ทำไมไม่เอาแชมป์มา
ตอนนั้นอยู่กับคนจูงอยู่ครับเพิ่งประกวดเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองยังไม่ได้ไปเอากลับ
เรามีวิธีที่จะแบ่งเวลาหรือว่าดูแลให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาได้รับความรักเต็มๆแบบนี้ทำยังไงคะ
โดยปกติก็อยู่บ้านเกือบทั้งวันอยู่แล้วค่ะ ก็จะอยู่กับเขาตลอดเลยใช่ค่ะ เขาก็จะผลัดกันมาเล่นกับพวกเราค่ะ ถ้าเกิดเขาเบื่อเขาก็จะไปเองใช่ค่ะ
ไปนอนใช่ ในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่ลูกแปด
ค่ะ
แล้วมี FC ตามลูกๆของเราอยากจะฝากอะไรกับ FC
ค่ะ
ลูกๆไหมคะ
ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูน้องๆนะคะ ขอให้ติดตามน้องๆไปเรื่อยๆนะคะ เราจะผลิต
ผลิต ไม่ต้องแล้ว8ตัวพอ
คอนเทนต์ที่น่ารักน่ารักน่ารักให้ FC ดูเรื่อยๆนะคะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะจันจิยังมีผลิตภัณฑ์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ Jerhigh More Grain Free นะคะเมื่อสุนัขได้ทานแล้วเนี่ยก็จะแบบ อร่อย <laughs> เพราะว่ามีแบบว่าส่วนผสมที่ไม่มีส่วนผสมที่ทำให้เกิดอาการแพ้ด้วยเหมาะกับสุนัขที่แพ้ในพวกของ grain ต่างๆนะคะ เอามามอบให้นะคะมีรสแซลมอน
ค่ะ ได้
chicken liver นะคะ แล้วก็มีรส chicken beef ค่ะ เอามาฝากเด็กๆค่ะบ้าน Pluto Planet The Corgi ค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ อยากกินเหรอ
ใครที่เห็นสุนัขสายพันธุ์คอกี้แล้วอยากเลี้ยงนะคะจันจิมีฟาร์มนี้มาฝากเลยค่ะกับฟาร์ม Riverdale Corgi ค่ะไปชมกันเลยในช่วงโชว์เพชรค่ะ
ฟาร์ม Riverdale Corgi เพาะพันธุ์สุนัขพันธุ์ Pembroke Welsh Corgi นะคะคอกี้จริงๆมันมี Cardigan Welsh Corgi แล้วก็ Pembroke Welsh Corgi ค่ะ แต่ที่เนี่ยจะมีแต่ตัว Pembroke Welsh Corgi อย่างเดียวค่ะ จุดเด่นและเสน่ห์ของสายพันธุ์คอกี้ก็อย่างที่เรารู้จักกันเลยค่ะ คือขาสั้นมาก แล้วก็ตัวกลม เหมือนไส้กรอกอะเวลาวิ่งมันก็จะน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ นิสัยของคอกี้ก็เขาจะเป็นหมาที่ค่อนข้างร่าเริง มีพลังงานเยอะติดคนชอบวิ่งเล่นกับคน แล้วก็น่ารักเลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ เหมาะกับผู้เลี้ยงที่ค่อนข้างมีเวลาให้เขาค่ะ แล้วก็ชอบออกกำลังกายมาก ถ้าเกิดว่าเจ้าของไม่มีเวลาให้เขาเลยบางทีเขาอาจจะเครียดแล้วก็สุขภาพไม่ดีได้อะค่ะ สายพันธุ์คอกี้สามารถอยู่ร่วมกับสายพันธุ์อื่นได้สบายๆเลยค่ะ เพราะตัวเขาเองก็เป็นหมาที่ค่อนข้างเข้าสังคมเก่งค่ะ ลักษณะสายพันธุ์ของสุนัขพันธุ์คอกี้นะคะ หัวกะโหลกเขาก็จะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่กะโหลกนะคะกะโหลกจะต้องกว้างแบบนี้นะคะ ปากจะไม่แหลมแล้วก็ยาวจนเกินไปนะคะ ฟันจะต้องสบกันเป็นกรรไกรค่ะ เหมือนกรรไกรไม่เหยินนะคะ แบบนี้ ส่วนตัวหูก็คือจะต้องตั้งตรงไม่ใหญ่แล้วก็ไม่กางเกินไปค่ะ ดวงตากลมรีเล็กน้อย ไม่ควรที่จะมีสีฟ้าในสายพันธุ์แพมโบกนะคะ ตาสีฟ้าส่วนมากจะเป็นสีตาของสายพันธุ์คาร์ดิแกนสีบลูเมอร์มากกว่าค่ะ ส่วนในแพมโบกเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมตาสีฟ้ากันค่ะ ส่วนลำตัวก็คือหลังจะต้องเป็นเส้นตรง หลังไม่แอ่นค่ะ แล้วขาคือจะต้องสั้นแล้วก็ใหญ่ มีอุ้งเท้ากลมๆแล้วก็ใหญ่ประมาณนี้ค่ะ ขนของคอกี้จะมี2ชั้น ชั้นในจะเป็นขนนุ่มสีขาวๆ แล้วก็ขนชั้นนอกก็คือเป็นขนหยาบยาวออกมาค่ะ เรื่องหางของน้องคอกี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเจ้าของเลยค่ะว่าจะชอบหางยาวหรือหางสั้น การดูแลคอกี้นะคะ ไม่ต่างจากสายพันธุ์อื่นทั่วไปค่ะ ขนจะต้องหวีขนอย่างน้อยวันละครั้ง เพื่อให้ขนไม่พันกันแล้วก็ขนเงาสวยอะค่ะ เน้นเรื่องอาหารจะต้องไม่ให้มากจนเกินไป แล้วก็มี โภชนาการที่ครบถ้วนค่ะ ระวังเรื่องความอ้วนของน้องด้วย
อาหารเม็ดกรอบ Jerhigh More Grain Free อาหารสูตรปราศจากธัญพืชและกลูเตน ลดความเสี่ยงอาการแพ้ ควบคุมปริมาณโซเดียม ลดความเสี่ยงโรคไต พัฒนาสูตรร่วมกับสัตวแพทย์ ไม่มีผลพลอยได้จากสัตว์ ที่สำคัญบำรุงกระดูกฟันและข้อด้วยแคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามินดี กลูโคซามีน และคอนดรอยติน มีเบต้ากลูแคนช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เหมาะสำหรับสุนัขทุกสายพันธุ์
วิธีการเลือกลูกสุนัขคอกี้นะคะ จะต้องดูจากสุขภาพน้องเป็นหลักเลยค่ะ ไม่ซึมเกินไปแล้วก็ไม่ขี้กลัวเกินไปนะคะ ฟันน้องจะต้องสบกันพอดีแบบนี้เลย ไม่มีน้ำมูกหรือว่าไม่ไอไม่จามค่ะ ตาเขาก็จะต้องกลมใสแบบนี้ค่ะ แล้วก็หูเขาจะต้องสะอาด แล้วก็ตั้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้นของลูกสุนัขที่ฟาร์มนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 บาทขึ้นไปค่ะ เรื่องค่าใช้จ่ายของน้องหมาคอกี้ตัวหนึ่งนะคะ อย่างถ้าทั่วๆไปก็จะมีค่าอาหารอยู่ประมาณพันต้นๆต่อเดือนนะคะ แล้วก็จะมีค่า อาบน้ำ grooming ค่าขนม หรือว่าหาหมอก็จะอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 ต่อหนึ่งตัวนะคะ แต่อย่างของที่เนี่ยที่ฟาร์มเนี้ยใช้อาหารเกรดค่อนข้างพรีเมียมหน่อยอะค่ะ ต่อตัวค่าอาหารก็จะอยู่ที่เดือนหนึ่งประมาณ 2,000 บาทค่ะ ผู้ที่สนใจสายพันธุ์คอกี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ฟาร์ม Riverdale Corgi นะคะ ของเราจะเน้นเรื่องสุขภาพของน้องหมาเป็นหลักค่ะ แล้วก็มีการรับประกันสุขภาพของสุนัขหลังย้ายบ้าน 15 วันค่ะ ลูกหมาทุกตัวที่ขายไปมีการบริการหลังการขายแล้วก็ปรึกษาได้ตลอดค่ะ มีใบเพชรดีกรีจากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทยทุกตัวค่ะ
วันนี้น้องหมอเม้งสัตวแพทย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอสานต่อความตั้งใจช่วยเหล่าน้องสุนัขจรให้อิ่มท้อง กับโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่น 4 ค่ะ โดยครั้งนี้ได้นำอาหารสุนัข Jerhigh ไปส่งมอบให้กับป้าจุบ้านพักสี่ขาเพื่อหมาจรจังหวัดปทุมธานี โดยทุกๆ1โหวตจะเปลี่ยนเป็น Jerhigh จำนวน 10 กรัมมูลค่า 7 บาท ซึ่งน้องหมอเม้งของเราก็ได้มีคะแนนโหวตไปถึง 62,501 คะแนน เท่ากับว่าวันนี้น้องหมอเม้งหมอหมาใจหล่อของเรา และคุณหมอปุ้ม ตัวแทนจากร้านเพชรโตมาชิ และตัวแทนจากผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Jerhigh คุณธีรดาเกียรติไพบูลย์ตำแหน่งผู้จัดการแผนกการตลาด ก็ได้มาร่วมส่งมอบอาหารสุนัข Jerhigh ให้กับน้องๆสุนัขจรจัด รวมเป็นมูลค่าถึง 437,500 บาทเลย
เม้งครับสัตวแพทย์จุฬามาจากหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่นที่ 4 นะครับ วันนี้เม้งมาสานฝันต่อให้น้องหมาอิ่มท้องนะครับ ที่บ้านป้าจุบ้านพักสี่ขาเพื่อหมาจรนะครับครับเนื่องจากที่นี่ก็ค่อนข้างอยู่ห่างไกลเนาะแล้วก็มีน้องหมาจำนวนมากเม้งก็อยากจะให้น้องหมาทุกตัวอิ่มท้องครับ
มาร่วมบริจาคขาของให้กับบ้านป้าจุค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดีค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้คนที่ไม่รู้ว่าจะทำบุญยังไงก็คือสามารถทำบุญกับเด็กๆที่นี่ได้นะคะ น้องเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณโครงการหมอหมาใจหล่อนะคะ ที่ส่งต่อความรักดีๆแบบนี้ให้เด็กๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าอยากจะฝากอะไรก็อาจจะอยากฝากถึงคนเลี้ยงนะครับว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตแล้วเรามีน้องหมา แล้วเราไม่ต้องการจะเลี้ยงเขาแล้วอย่างน้อยเราก็อาจจะต้องทำหมันน้องก่อนให้น้องเขาไม่สามารถแบบแพร่ขยายพันธุ์ได้ปัญหาหมาจรมันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับ
น้องหมาอิ่มท้องเราก็อิ่มใจใช่ไหมล่ะคะ ใครอยากร่วมบริจาคหรือสมทบทุนสนับสนุนช่วยเหล่าน้องสุนัขจรจัดให้อิ่มท้อง ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ป้าจุบ้านพักสี่ขาเพื่อหมาจรนะคะ
หวังว่าทุกคนนะคะจะ happy กับความน่ารักของเจ้าสุนัขขาสั้นก้นนิ่มๆแบบนี้นะคะ กับสุนัขสายพันธุ์คอกี้ค่ะ น่าจะถูกใจ corgi lover ทุกคนเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่หาคาเฟ่ที่เป็น pet friendly ก็มาที่นี่ได้ค่ะ Early Cafe ค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสัมมกรนะคะ รามคำแหง 110 นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เขาเป็น Eco Friendly ด้วยนะคะ มาสนับสนุนการรักโลกกันดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh แล้วนะคะเหนียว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 กับเจนจีขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube ฝากติดตามเหนียวเหนียวด้วยนะ แล้ววันนี้เจนจีและเหนียวเหนียวขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เหนียวเหนียวของพ่อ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 อยู่นู่น